รักเนี่ย อ้าว ก็ยังดีแหละนะยังรู้ว่าได้กลับมานะคะ สายนี้ใครเอ่ยทักทายกันจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบ
ค่ะพี่ชวีวัน
ไม่ใช่ค่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครเอ่ย ตอบไม่ได้นะสิ
โอ้ยต้องถ้าบอกหนูจำได้เลยค่ะพี่จำหนูได้นั่นนะพี่บุษบาป่าโมก่นั่นเอง
พี่บุษบาค่ะ พี ไปช่วยงานเพิ่งเข้ามาพอดีเลยเนี่ยก็ได้เปิดวิทยุเลย
อื
เมื่อเช้าก็ไม่ได้ฟังน้องหน่อยเลย
ม โอ้จ้า
ค่ะ วันนี้พี่ขอเพลงกลับมาทำไมที่เบิร์ดกับธงจินตลาอะไรธงชัยกับอะไรจินตลาร้องอะค่ะมาทำไมใช่ไหม
อ๋อมาทำไม
ค่ะไว้ชั่วโมงหน้าก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ได้จ้าได้จ้า
ค่ะค่ะก็มอบให้หนุ่มมหาราชเมื่อกี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ให้หนุ่มกอไผ่ให้พี่นกให้ลูกไข่ตุ๋นแล้วก็สาวเก้าห้อง เอ๊ะสาวเก้าห้องไม่ได้มาเนาะ
<chuckles>
แล้วก็ให้คุณธนชนป่าโมกด้วย
จ้า
แล้วก็ให้ ขอบอมน้องแนนนะคะ
จ้า
ค่ะแล้วก็ทุกเสียงสายที่พี่เคยมอบให้แล้วกันจำไม่ได้แล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ให้ผู้ดำเนินรายการทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากจ้ะ
พี่เจนให้น้องเจี๊ยบน้องปายแล้วก็บอสใหญ่แล้วก็น้องสีเนตด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณพี่สวัสดีค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะพี่ บุษบานั่นเองนะคะคนงามเมืองป่าโมก <chuckles> ขอบคุณพี่ด้วยนะคะเพลงที่ส่งกันเข้ามาเดี๋ยว บอกชั่วโมงนี้ไม่ทันก็ชั่วโมงหน้าได้ขอบคุณพี่ด้วยนะคะมาดูพยากรณ์อากาศกันหน่อยคุณผู้ฟังนะคะ สำคัญนะเมื่อวานนี้เห็นฝนเมื่อคืนฝนตั้งเขามาเราก็ ลุ้นนะว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะเมื่อคืน ถางหญ้ากลางคืนเลยหน้าบ้านหญ้ามันรกนะคะ เราก็ดูว่าฝนมันตกหรือเปล่านะคะชอบเวลากลางคืนมันไม่ร้อนนะคะ วันนี้วันที่8กรกฎาคมนะคะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าค่ะประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจาก ฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับบริเวณอันดามันและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะ 12 นาฬิกาถึงวันพรุ่งนี้ 12 นาฬิกานะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ค่ะนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางเนี่ย 70% เลยนะ โหยมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนะคะภาคตะวันออกนี่ก็ 70% นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ 70% ค่ะของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่มีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่นะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งโอ้ยเขา70กันหมดเลยอ่ะนะมี40ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือนี่ 60% นะคะ อ้าวจะตกมันอาจจะไม่ตกที่เราก็ได้นะคะตกที่อื่น โอ้ยพี่โสภาขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณทางคุณกฤษกรุงเก่าแล้วก็รวมไปถึง พี่บุษบานะคะพี่รัตดาทองหยอดใช่ไหมคะ